สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูดีเคคือเก่าจ้ะมื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องมาชมเงือกน้อย เป็นสถานที่สำคัญของประเทศเดนมาร์กอีกแห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะมื้อนี้ก็อากาศบ่เป็นใจเลยจ้า ทั้ง ทั้งหนาว ทั้งลม ลมแรงมื้อนี้ อากาศก็อยู่ที่สององศาจ้ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มีลมก็ อ่า บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะ แต่นี่มันหนาวเพราะว่ามันมีลม ลมคัก ลมแรงจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาดามสิพาพี่พาน้องเดิน พาย่างในเมือง ย่างในเมืองแล้วก็ย่างเลาะไป อ่า สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศเดน วิถีชีวิตคนในเมืองพี่น้อง วิถีชีวิตคนในเมือง อันนี้คือเมืองโคเปนเฮเกนนะคะ ติดไฟแดง
Det er fra Tahiti. Du ser sådan nogle, øh, de laver ned i vandet, kan du se det?
อืม
Så forsøger de at få dem til at gro, så de kan, det tager mange, mange år, inden der er en perle, ikke? Se der de ringe der. Det er en hug.
วันนี้อากาศไม่ดีเลยเพื่อนๆเอ้ยคันอากาศดีนี่สวยคักงามคักพี่น้องจ้า นี่ค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศเดนมาร์กที่ มีชื่อมีเสียง สร้างรายได้ให้ประเทศเดนมาร์กมหาศาลเลยเด้อบ่นี่นี่จ้ะพี่น้องจ้าพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ชมสถานที่สำคัญของประเทศเดนมาร์ก วันนี้แหละไผๆก็ต้องมา มากินข้าวกินน้ำข้างล่างก็สิเป็นข้างเทิงก็สิเป็นตึกแบบ อ่าหลากหลายสีนะจ๊ะเนาะ ข้างบนก็จะเป็น เอ่อตึกหลากหลายสีแล้วก็มีแล้วก็ข้างล่างก็สิเป็นร้านอาหารจ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือ พวกเรือพวกหยังเรือที่ว่าเพิ่นพาอันนัก ท่องเที่ยวอัน จั่งซี้ก็สิคล้ายๆกับอัน เอ่อแม่น้ำเจ้าพระยาของเราน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้า มาตอนนั้นก็ถ่ายบ่คักจ้ะพี่น้อง เอาตอนนี้ให้ดูจะๆเลยมาไกลๆแล้วนะจ๊ะเนาะ มาถ่ายไกลๆเลย สมัยตะกี้ ยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะพี่น้องมาดามเคยมาอยู่เทื่อนึง <coughs> มากับหมู่ มากับหมู่จ้ะพี่น้องมากินข้าวแถวนี้ล่ะ มากินข้าวก็เดินเที่ยวอันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่มาตอนนั้นมาก็บ่ทันได้มีอันโซเชียลจ้ะพี่น้องจ้ะ ยังไม่มีโลกโซเชียลเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มีแล้วยังแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันจ้า นี่คือประเทศเดนมาร์กนะคะพี่น้องจ้า วันนี้ก็อากาศอยู่ที่สององศาค่ะหนาวคักหมดนี่ หนาวจนหนาชาพี่น้องหนาวจนปวดหนาว ปวดท้องน้อย คันหนาวคักๆนี่ปวดปวดท้องน้อยจ้ะพี่น้อง คนหลายนะจ๊ะเนาะคนหลายหลายคักต้องยกกล้องขึ้นสูงๆในจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เก็บภาพบรรยากาศ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน นี่แหละจ้ะก็สิประมาณนี้เนาะเนาะต่างประเทศ ก็สิบ่มีหยังให้ตื่นเต้นคืออั่น ประเทศไทยจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีหยังให้ตื่นเต้นหรอกจ้ะก็สิมีประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คนหลายคักคนหลายแฮงพี่น้อง มาดามต้องยกกล้องขึ้นสูงๆจักหน่อยจ้ะ นี่ก็สิเป็นร้านอาหารเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อาหารเพิ่น
Vil du have kaffe eller sodavand?
เดี๋ยวแกให้โคเลย อือฮึ ย่างมาเมิดมื้อนี่ก็พัก กินน้ำกินท่าจ้ะพี่น้อง มีไฟผิงพร้อมอุ่นๆจน
Hello? Hello? You take a Tuborg Classic and uh, Coca-Cola Express. Thank you.
เรือที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่ก็เป็นร้านอาหารเนาะจ้ะเนาะเป็น เป็นเรือแบบนี้ เป็นร้านอาหารจ้ะพี่น้อง ร้านอาหารนะคะ ร้านเป็นร้านอาหาร Er det varmt nok? <laughs> ผู้เฒ่าเขานั่งผิงไฟ